เฮ้ย
อาจารย์หนุ่มหล่อ นี่อยากจะไปเดทกับฉันไหมนะ
เฮ้ย ฮะ ไม่
นะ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 
อาจารย์ยิ่งกว่ากิ้งกือแถวบ้านกูว้ายพระเจ้าช่วยลูกด้วยตัวหาแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวหาแล้วจับตีแตกแล้วโว้ย
ฮะฮะ หน้าตากูก็สวยทำไมเนี่ยนี่นี่
เฮ้ยจะต้องเมทัลหน่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ยมันนี่เลยไข่กิ๊กกือบ้านมึงนี่นี่
เฮ้ยโดนตีแม่งกับเราอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใส่เกียร์หวาก่อนเฮ้ย เฮ้ย ตัวหาอะไรวะเนี่ย
งับหัวแม่ง
ว้าไปแล้วโว้ย
ว้ากลับมานี่ได้ปรีนี่คิดว่าเท่กว่าเหรอ
เฮ้ยก็พอตัวแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยมาสั่งจำสั่งช่วยลูกด้วย
ทางตันแล้วนะ
ไอ้ไอ้ฟ็อกสู้ช่วยด้วยไอ้ ไอ้เข้ามาแล้วปาใส่เลยเนี่ย
ฟักสู้ หลอกกันไปแล้ว
อ้าว
นี่เป็นไง
เก่งนักนะมึงเก่งนักมึงหัวแตก
โซโล่
เออ ดูเหมือนพวกแกจะมีปัญหาใหญ่ในตอนนี้แล้วนะ ชิบหายแล้วไงพวกเรา ต้องให้เขาซอย ใครเรียกมาวะเนี่ย ว่าไงหำน้อย กูไม่ได้หำน้อยโว้ยเฮ้ย เผาหน้าแม่ง เฮ้ยพลังบอลเก่งเก้ แม่งเอ้ยไม่โดนกัน ร้อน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  ตายในไฟอีกแล้วเนี่ย
แกคิดว่าแกชนะเหรอ แกไม่ได้ชนะอะไรเลย แกยังไม่ชนะฉันเลยแกฉันกลับมาใหม่ทุกครั้ง และแกก็ไม่มีวันชนะเลยปีหน้าปีได้
เฮ้ยคนภาคมันภาคไม่ทันว่ามึงใจเย็นๆก่อนสิอืมนี่ Backroom comeback สวยไม่สวยให้เสียงภาคภาษาไทยโดย MAEK TH คนเดิมอย่าลืมกดติดตามไปกับคนทำแอนิเมชันกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมกันหน่อยนะ